จ้าวันนี้ป้าจะมาตำงูเขียวกุ้งสด เราก็เอาไอ้งูเขียวเนี่ยนะเขามีขายสั่งทางออนไลน์ได้จ้ะ แช่น้ำไว้1 คืนให้มันบานอืด แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆตามเนี่ยจ้ะ แล้วเดี๋ยวมาตำกันจ้ะ วันนี้ป้าตำแบบสูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ ก็เหมือนส้มตำทั่วไป พริกกระเทียม น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ผงชูรส กุ้งสด ป้าใช้ยี่ห้อนี้นะจ๊ะ น้ำปูร้า เดี๋ยวมาตำกันเลยค่ะ นี่เราก็ตำแบบบ้านๆเราเลยจ้ะ พริก กระเทียม ชูรส ส้มตำ <laughs> ขาดชูรสไม่ได้เลยนะคะ อ้าวตำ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  น้ำตาลปี๊บใส่ลงไป น้ำตาลทรายนิดหน่อย แล้วแต่มะนาวมะนาวมะนาว เปรี้ยวเค็มหวานตามชอบใจ นี่ถ้าไม่มีก็ใส่น้ำปลาร้ายี่ห้อที่เราชอบอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะ นี่ปลาใส่ลงไป2 ช้อน 3 ช้อน น้ำปลานิดหน่อย เดี๋ยวจะเค็ม เดี๋ยวค่อยมาเติมทีหลังกันว่ามันรสชาติเป็นยังไงจ้ะแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกหน่อยนึงเพราะว่ามันจะทำให้หวานแบบอร่อยอร่อยอ่ะ บอกไม่ถูกจ้าใส่มะขามเปียกมาไปนิดนึง เอาละคนเลคนเลคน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 ตามที่อยากคนจ้าตอนสำคัญแล้ว ใส่งูเขียวลงไป งูเขียวอันนี้ก็คือเหมือนผักดองของทางจีนน่ะ แต่มันไม่ได้ออกดองนะ มันออกแบบกรอบๆจ้ะคลุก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 แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่กุ้งสดลงไป บีบน้ำออกหน่อยจะดีไม่รู้อ้าวกุ้งใส่ลงไปเลยจ้ะนะเดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ ค่ะตำเสร็จแล้วค่ะหน้าตาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ที่เขาเรียกว่าตำงูเขียวตำงูเขียว